สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมาดองหัวไชเท้ากับแครอทนะคะ ไว้ ไว้กินกับ ไข่ลูกเป็ดนะคะ ไข่ลูกลูกไข่เป็ดเวียดนามนะคะ ถ้าไข่ลูก เป็ดกินนะคะ ต้องมี ของเวียดนามจริงๆเขาต้องมีเครื่องเคียงก็คือหัวไชเท้าดองกับ แครอทนะคะ วิธีการดอง ก็จะมีน้ำต้มสุกปล่อยให้เย็น เกลือ น้ำตาล ไอ้น้ำส้มสายชูนะคะ อันดับแรกแม่ก็จะใส่เกลือลงนะคะ ตามด้วยน้ำตาล ปกติ เขาต้องเอาน้ำตาลทรายขาวนะคะ แต่ที่บ้านใช้แต่น้ำน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็น้ำน้ำส้มสายชูนะคะ คนให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาแครอทกับหัวไชเท้าลงเลยค่ะ ดองไว้พรุ่งนี้เข้าตู้เย็นนะคะ ไว้พรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วนะคะ แต่ไข่ลูกเป็ดนะคะ ลูกชายเพิ่งจะไปซื้อนะคะ พอเขาบอกว่า จะไปซื้อไข่มากิน แม่ก็เลยรีบทำ ทันทีเลย ทำของดองไว้ทันทีเลย นี่นะคะ ถ้าอยากกินพริกก็ใส่พริกลงนะคะ เดี๋ยวจะใส่เข้าขวดโหลนะคะ แล้วก็ดองไว้พรุ่งนี้ก็ได้กินนะคะ ไข่ลูกเป็ดนะคะ ไข่เวียดไข่ลูกเป็ดเวียดนามนะคะ อันนี้มาจากประเทศเวียดนามนะคะ ไข่ที่เขาเอามาส่งมาขายประเทศไทยนะคะ แต่อันนี้คือคนเขมรเอามาขายนะคะ เขาขายที่ในเครือสหพัฒน์ สมัยแต่ก่อนกินทั้งทีต้องกลับไปที่มุกดาหารนะคะ ถึงจะมีกินนะคะ แต่ตอนนี้ เข้าไปในเครือสหพัฒน์ก็ได้กินแล้ว เพราะว่าตรงนั้นเป็นตลาดเขมรค่ะ เขาก็จะเอามาขายนะคะ นี่นะคะ เวลากินนะคะ พริกไทยและก็เกลือนะคะ กิน คู่กับ เครื่องเคียงก็คือ ไอหัวไชเท้ากับแครอทนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ